รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ทำไมเขาถึงตั้งชื่อ จังหวัดนี้ว่าเมืองใหญ่ ห่านฟ้านี่มีไว้ทำอะไรครับไม่ได้มีไว้แค่กินยุงยุงยุงอย่างเดียวนะฮะการจะใช้คำว่าไก่เนี่ยคุณต้องระวังมากนะฮะโดยเฉพาะถ้าหากว่าคุณไปพูดในพื้นที่สาธารณชนหรือคุณไปใช้ พูดใกล้ๆกับผู้หญิงเนี่ยคำว่าจีนเนี่ยเป็นคำด่าเลยนะฮะนี่คือรายการจีนจำเป็น รายการที่ผลิตโดยกระทรวงศึกษาธิการ และผมครูพี่ป๊อปณัฐพงศ์ นำศิริกุล รายการที่ทำให้คุณเข้าใจคนจีนมากขึ้น และคนจีนรู้จักเมืองไทยมากขึ้น ในมุมมองใหม่ๆที่กว้างขึ้น รับรองว่าสนุกกว่าเดิม ลึกกว่าเดิมและ
พบกับการเรียนภาษารูปแบบใหม่ได้ใน
จีนจำเป็น各位亲爱的观众朋友们，大家好，欢迎各位收看《จีนจำเป็น》，我是电视台节目主播周老师。สวัสดีครับและนี่ก็คือรายการจีนจำเป็นนะครับรายการสอนภาษาสนุกสนุกสบายๆที่ผลิตโดยกระทรวงศึกษาธิการตอนนี้อยู่กับผมครูพี่ป๊อปณัฐพงศ์ นำศิริกุลนะฮะ เอาล่ะหลังจากที่ผมนั่งสอนอยู่ในห้อง เป็นเวลานานนะฮะ ผมก็รู้สึกเบื่อสุดๆเลยนะครับในภาวะ ยี่ฉิงชีเทียนนะฮะคำว่ายี่ฉิงเนี่ยก็คือโรคระบาดภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า pandemic นี่เองนะมันทำให้ผมเนี่ยนะฮะต้องนั่งอยู่ในออฟฟิศแล้วก็สอนจากในออฟฟิศซึ่งผมไม่ค่อยชอบ วันนี้นะฮะถือว่าคลายเครียดสักหน่อยผมพาทุกท่านมาอยู่ที่ ต้าเฉิง งงไหมฮะว่าต้าเฉิงคืออะไร นะ ภาษาจีนแต้จิ๋วเนี่ยเขาเรียกว่าตั๋วเซียนะต้านี่ก็คือใหญ่ต้าคือตั๋ว นะฮะคำว่าเฉิงนี่ก็คือเมือง ต้าเฉิงนี่ก็คือเมืองใหญ่ทำไมเขาถึงตั้งชื่อ จังหวัดนี้ว่าเมืองใหญ่ ผมให้ท่านผู้ชมนะลองเดาดูแล้วกันนะฮะ ที่เขาตั้งชื่อว่าเมืองใหญ่เนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าเคยเป็นเมืองหลวงสมัยก่อนอ่าเริ่มจะเดาได้แล้วนะครับแล้วก็ เป็นจังหวัดที่ใหญ่โตพอสมควรมีโบราณสถานมากมายแล้วก็มีวัดเก่าแก่มีวังเก่าๆเต็มไปหมดสรุปแล้วต้าเฉิงคืออะไรครับ อยุธยาถูกต้องตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับภาษาจีนเรียกว่า ต้าเฉิงนะมาทำอะไรกัน นะผมก็จะมา ดูทุ่งนา今天我要做个农民农人นะฮะคำว่า农民เนี่ย农民นี่ก็หมายถึงชาวนาที่เป็นกระดูกสันหลังของชาติเราเนี่ยนะฮะชาวนามีหน้าที่ทำอะไรครับก็คือหาอาหารให้พวกเรากินเนี่ยถ้าไม่มีชาวนาเนี่ยเราไม่มีอะไรกินนะครับเราจะมาจ้งเถียนคำว่าจ้งเถียนเนี่ยก็คือมาทำนาปลูกข้าวกันนะฮะทั้งหมดรอบๆตัวผมตอนนี้นะฮะเรียกได้ว่าเป็นคนจีนที่เรียกว่าต้าจื้อหรันหมู่ชินอีกรอบนะฮะอันนี้เป็นเสียงบรรยากาศซึ่งเราจะไม่ตัดทิ้งนะฮะเพราะว่าเราต้องการจะให้รู้ว่าเราเลิกอยู่ในสตูดิโอออฟฟิศแล้วนะครับคนจีนเขาจะมีคำเปรียบเทียบอย่างนี้นะสมมติว่าเราเห็นฟ้าใช่ไหมฟ้านี่ก็จะมีฟ้าใสฟ้าครามฟ้าหม่นฟ้าหมองนะฮะท้องฟ้าเนี่ยนะครับเราเรียกว่าเทียนคงอีกรอบนะครับเทียนคงเทียนคงเนี่ยเป็นอะไรนะถ้าหากว่ามันใสขนาดนี้เนี่ยคนจีนจะเปรียบเทียบกับสีน้ำเงินหรือสีฟ้าก็ได้นะครับสีน้ำเงินเนี่ยเขาเรียกว่าหลันอีกรอบนะฮะหลันเพราะนั้นท้องฟ้าเขาเรียกว่าเทียนเขาจึงเรียกว่าหลันเทียนอีกรอบนะฮะหลันเทียนก็คือเอาหลันที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ยบวกกับเทียนที่แปลว่าฟ้านะครับแล้วก็หลันเทียนมารวมกันโพนะ adjective บวกกับคำนามนี่ก็คือท้องฟ้าสีน้ำเงินนะครับต่อไปนะฮะเรามาดูที่ทุ่งนาก็สอนไปแล้วนะคำว่าเถียนนี่แปลว่าทุ่งนาตัวอักษรเถียนนี่น่าสนใจมากครับท่านผู้ชมครับคำว่าเถียนน่ะทุ่งนาตอนเด็กๆสมมุติถ้าหากว่าเราวาดรูปเนี่ยนะฮะเราก็จะวาดรูปทุ่งนายังไงอ่ะก็เป็นสี่เหลี่ยมถูกไหมคล้ายๆกับหน้าต่างใช่ไหมเพราะว่าอะไรเวลาเขาวาดทุ่งนาตัวเนี้ยนาเขาจะแบ่งเป็นล็อกๆเป็นบล็อกๆลองดูสิครับเนี่ยเถียนดูตัวอักษรเขานะเถียนอ่าเนี่ยตัวเถียนผมอยากจะพาไปเล่นกับห่านมากเลยอ่ะไม่รู้ว่าเราจะเข้าใกล้เขาได้ขนาดไหนนะฮะน่าจะได้ไม่อันตรายหรอกครับมาเนี่ยฮะอืมคำว่าห่านเนี่ยมันต่างจากเป็ดยังไงหลายคนยังไม่เข้าใจนะครับแล้วก็เป็ดก่อนเริ่มที่เป็ดก่อนเพราะว่าใกล้กับชีวิตคนเรามากที่สุดนะครับเป็ดเนี่ยเราเรียกว่าเอียอีกรอบนะครับเอียนะฮะไก่ฮะไก่เรียกว่าจีอีกรอบนะไก่เรียกว่าจีแต่ว่า การจะใช้คำว่าไก่เนี่ยคุณต้องระวังมากนะฮะโดยเฉพาะถ้าหากว่าคุณไปพูดในพื้นที่สาธารณชนหรือคุณไปใช้ พูดใกล้ๆกับผู้หญิงเนี่ยคำว่าจีเนี่ยเป็นคำด่าเลยนะฮะแต่ถ้าหากว่าไปพูดในตลาดสดเนี่ย ไม่เป็นไรนะครับเพราะทุกคนก็ชอบทานไก่ผมก็เองก็ชอบนะครับ我也喜欢吃鸡我也爱吃鸡นะฮะต่อไปจากจีนะครับก็เป็นคำว่ายายานี่ก็จะดูน่ารักกว่าไก่ขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ ยาแปลว่าเป็ด นะฮะแต่ที่เห็นเมื่อกี้นี้เนี่ยนะ อ้าวเฮ้ย ไปไหนแล้ววะ อยู่ดีก็เงียบอะ ฮะเฮ้ย突然就安静了ห่านนะครับเขาเรียกว่าเอ๋ออีกรอบนะครับ เอ๋อ นะใช้อย่างไรสมมุติถ้าเติมคำว่าเนื้อเข้าไป นะคำว่าเนื้ออยู่ทางนี้นะดูนะ คำว่าเนื้อเนี่ยเรียกว่าโร่ นะนี่คือโร่ นะครับส่วนนี้ก็คือ เนื้อไก่เนื้อเป็ดเนื้อปลาเนื้อหมูเนื้ออะไรก็เติมเข้าไปนะสมมติอันเนื้อหมูจู โร่ เนื้อไก่จีโร่ เนื้อ เป็ดยาโร่เนื้อห่านเอ๋อโร่ นะครับแต่มีสุภาษิตบทหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับ ภาษาไทยเนี่ยเขาเรียกว่าหมามองเครื่องบิน นะแต่ถ้าหากว่าเทียบกับสำนวนจีนแล้วเนี่ยนะครับจะไปเทียบกับสัตว์อีกประเภทหนึ่งนะครับก็คือลักษณะคล้ายๆ กบ ถ้ากบเนี่ยนะฮะเขาจะเรียกว่า ชิงวาอีกรอบนะครับ ชิงวาเออ แต่อันนี้เนี่ยจะน่ารักกว่ากบนิดหน่อยนะฮะ คางคกครับ หน้าตาน่ารักมากเลยนะฮะคางคกเนี่ยเขาจะเรียกว่า ไล่ขามอีกรอบนะไล่ขาม สุภาษิตจีนบอกว่าไล่ขามา想吃天鹅肉อีกรอบนะครับไล่ขามา想吃天鹅肉นะเมื่อกี้นี้สอนแค่คำว่าเอ๋อที่แปลว่าห่านแต่ถ้าเติมคำว่าเทียนเข้าไปคำว่าเทียนนี่ผมก็สอนแล้วนะ เทียนเนี่ยแปลว่า ฟ้าเพราะฉะนั้นถ้าเทียนตัวนี้ไปบวกกับเอ๋อตัวนี้ เทียนเอ๋อคืออะไร ห่าน ฟ้า ห่านฟ้านี่มีไว้ทำอะไรครับไม่ได้มีไว้แค่กินยุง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 อย่างเดียวนะฮะมุกนี้นี่เล่นได้แค่ในประเทศไทยเท่านั้นนะฮะถ้าที่อื่นเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจห่านฟ้าตัวนี้เนี่ยในความเข้าใจของคนจีนเนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นสัตว์พิเศษเป็นสัตว์มงคลนะคนจีนจะมักจะเปรียบเทียบกับผู้หญิงที่สวยมากๆนะฮะส่วนคางคกนี่ก็แบบผู้ชายที่ลักษณะคล้ายๆกับครูพี่ป๊อปอย่างเงี้ยนะฮะรู้สึกว่าโอ้โหมันไม่มีทางที่จะได้กินเนื้อห่านฟ้าเลยนะเพราะนั้นเขาเลยเปรียบเทียบด้วยคำว่าไล่ขามาก็คือ คางคก เสียง คืออยาก 吃 คือกิน 癞蛤蟆想吃吃什么呢？吃天鹅肉ก็คือคางคกอยากจะกินเนื้อห่านฟ้านะครับทีนี้เราลองมาลองดูโครงสร้างง่ายๆนะครับการใช้คำว่าเฉียงชื่อคืออยากกินจากสุภาษิตบทเดียวนะฮะว่าไล่ขามาเฉียงชื่อเทียนเอ๋อโร่ ทีนี้ผมก็ตัดคางคกทิ้งไป ผมก็ตัดห่านฟ้าทิ้งไปพูดตรงๆสมมุติถ้าหากว่าไม่รู้คำศัพท์อะไรเลยคุณก็แทนว่าฉันกับเธอเข้าไปเป็นวัวคงไว้วัวเฉียงชื่อฉันอยากจะกินอยากจะทาน อะไรก็ว่ากันไปทีนี้เนี่ยนะฮะเราก็ไปดูในเทปอาหารของเราว่า เราอยากจะเอาอะไรเข้ามาเติมตรงนี้เพราะว่าลักษณะโครงสร้างของประโยคเนี่ยเหมือนกับภาษาไทยเลยเห็นไหมฉันอยากกินนู่นนี่นั่นนะฮะไหนพี่ต้นลองยกตัวอย่างอาหารมาสักหนึ่งอย่างสิครับ
ขนมจีน
ขนมจีน <laughs> พูดซะยากเลยยากเลยเพราะว่าขนมจีนในเมืองจีนไม่มีนะฮะหลายคนยังสงสัยว่าโอ้ขนมจีนนี่เป็นยังไงแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับ มันก็เป็นแค่ชื่อนะที่คนไทยเนี่ยตั้งกันขึ้นมาเองลักษณะนี้เนี่ยในประเทศจีนก็จะ เรียกว่าเป็นเหอเฟินมันจะลักษณะคล้ายๆแบบก๋วยเตี๋ยวนิดหนึ่งนะครับเอาใหม่นะครับเหอเฟินอันนี้จะเป็นเส้นที่พบทางภาคใต้ ของจีนนะฮะเขาจะใช้คำว่าเหอเฟินเป็นเส้นลักษณะคล้ายๆกับเส้นขนมจีนนี่แหละนะครับแต่ถ้าใหญ่ขึ้นมาหน่อยจะกลายเป็นเส้นใหญ่บ้านเราเนี่ยเขาเรียกว่า ควนเฟินพี่ต้นครับผมขอเมนูที่ง่ายกว่านี้หน่อยได้ไหมฮะ
ผัดไทย
ผัดไทยอ่าไทชื่อ炒面คำว่าไทชื่อนี่ก็คือสไตล์ไทยเฉาคือผัดเมี่ยนคือหมี่เพราะฉะนั้นไทชื่อ炒面ก็คือผัดหมี่สไตล์ไทยนี่เองหรือว่าผัดไทยนะครับ我想吃泰式炒面
ข้าวผัดกุ้ง
ข้าวผัดกุ้งนะครับ ฟังให้ดีนะฮะข้าวผัดกุ้งนะเอาแค่ข้าวผัดก่อนนะครับข้าวผัดเนี่ยเราจะเรียกว่า เฉาฟั่นอีกรอบนะฮะเฉาฟั่น เฉาคือผัด เมื่อกี้นี้ผัดไทยเราก็ใช้เฉาถูกต้องไหมเออเฉาเมี่ยนคือผัดหมี่เฉาฟั่นคือผัดข้าวง่ายมากเลยอยากให้จำสองคำนี้ไว้ก่อนเฉาเมี่ยนผัดหมี่เฉาฟั่นผัดข้าวแต่ความเป็นจริงแล้วมันคือข้าวผัดนะฮะพอเรามองดูแล้วเนี่ยการเฉาฟั่นเนี่ยมันตลกมากเลยเพราะว่าถ้าหากว่าพูดแค่สั้นๆเช่นผมบอกว่า我炒饭คือฉันผัดข้าวแต่ถ้าหากว่า我吃炒饭เป็นฉันกินข้าวผัดเพราะฉะนั้น กลับมาที่คำว่า炒饭炒饭เนี่ยเป็นได้ทั้ง คำนามที่แปลว่าข้าวผัดแล้วก็เป็นได้ทั้ง verb บวกนามที่แปลว่าผัดข้าวแต่ถ้าหากว่าเราอยากจะกินข้าวผัดกุ้งแล้วก็ให้ใช้คำว่า虾炒饭แต่ถ้าหากว่า สลับกันนะเหมือนกับเมนูที่แบบว่าบางภัตตาคารบางร้านอาหารน่ะมีไปตั้งชื่อเป็นปูผัดข้าวอย่างเงี้ยหมายความว่าโอ้โหให้ปูเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะสลับที่กันก็ได้เป็นฟั่นเฉาชาอย่างนี้แสดงว่า ให้กุ้งเยอะมากนะฮะถ้าหากว่าอยากจะเปลี่ยน กุ้งเป็นปูแล้วก็ปูคือเชี่ย ปูคือเชี่ย ส่วนกุ้งคือเชียเห็นไหมว่ามันใกล้กันมากนะครับเชี่ยกับเชียเชี่ยกับ เชียสำหรับวันนี้นะฮะเวลาของรายการจีนจำเป็นกับผมครูพี่ป๊อปหมดลงแล้วผมดีใจมาก我感到非常的舒服也非常的幸福能站在这里为什么呢？空气非常好เพราะว่าอากาศดีมากๆดีกว่าสอนอยู่ในห้องเยอะเลยแล้วถ้าหากว่าผมอยู่ตรงนี้เนี่ย ผมก็สามารถที่จะถอดแมสก์ออกได้ให้คำศัพท์คำสุดท้ายคือคำว่า 口罩口罩คือ mask ทัวร์了吧ทัวร์คือถอดออกมาแล้วก็หายใจได้ สดชื่น แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับครูพี่ป๊อปณัฐพงศ์ลาไปก่อนสวัสดีครับ สดชื่นจริงฮะ